สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับ ผมนกจาก efin เพื่อนๆหลายๆคนคงเคยได้ยินสำนวนที่ว่าดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ใช่ไหมครับ แต่ผมขอเพิ่มไปอีกนิดนึงเป็นดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ ดูธุรกิจดีแน่ๆ ให้ดูที่กำไรสุทธิครับ สำหรับข้อมูลในคลิปในวันนี้ก็คือ กำไรสุทธิหรือว่า net profit นั่นเองนะครับ ที่ผมจะอธิบายในส่วนของที่มาของสูตร การนำ net profit ไปเปรียบเทียบ รวมถึงข้อสังเกตของการใช้ net profit ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมที่เราใช้ในวันนี้ ชื่อว่าโปรแกรม efin StockPickUp นะครับ สามารถใช้ได้ฟรีผ่านโบรกเกอร์ที่เพื่อนๆเปิดพอร์ตเลย net profit นะครับ เกิดจากรายได้รวม ลบด้วยค่าใช้จ่ายรวม ถ้าแตกแยกย่อยก็จะเป็นรายได้จากการขายและบริการ ลบด้วยต้นทุนขาย บวกด้วยรายได้อื่นๆนะครับ ลบด้วยค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ลบค่าใช้จ่ายทางการเงิน และลบด้วยภาษี โอ้โห สูตรยาวมาก สุทธิออกมาเป็นกำไรสุทธิเป็นจำนวนบาท ถ้าสมมติว่าบริษัท A นะครับ มีรายได้รวมเนี่ย 10,000 ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายรวม 9,000 ล้านบาท 10,000 ลบ 9,000 เหลือ 1,000 ล้านบาท เท่ากับว่ากำไรสุทธิของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 1,000 ล้านบาท หลักการดูก็คือถ้า net profit มากกว่า 0 ผลการดำเนินงานของบริษัทเป็นกำไร ถ้า net profit น้อยกว่า 0 หมายถึงผลกำไรผลการดำเนินงานของบริษัทเนี่ยเป็นขาดทุนนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการดู ส่วนต่อมา บางคนบอกโห ถ้าแทนค่าสูตร สูตรยาวมากก็น่าจะลำบาก ผมพามาที่หน้าโปรแกรมนะครับ ดูง่ายขึ้นเยอะเลย ผมพามาที่หน้าโปรแกรมกันเลย มาที่หน้านี้ หน้านี้เป็น Short Financial นะครับ หรือว่างบการเงินอย่างง่าย เราสามารถเปิดได้โดยการคลิกซ้ายที่ Fundamental ตรงนี้ จากนั้นเลือกที่ Short Financial ครับ จากนั้นเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะแสดงอะไรบ้าง โดยการคลิกซ้ายที่ Setting ตรงนี้ จากนั้นเลือกที่ Net Profit นะครับ พระเอกที่เราจะดูในวันนี้ จากนั้นผมดูเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ YOY Net Profit เปอร์เซ็นต์ YOY Net Profit มันคือรายได้อัตราการเติบโตของกำไรสุทธิเทียบกับปีก่อนหน้า มาดูในส่วนของบริษัทแรกนะครับ เป็นหุ้น AP หุ้น AP อยู่ในหมวด พัฒนาอสังหานะครับหรือว่า property ดูการเติบโต net profit ของเขาเป็นยังไงครับ เติบโตต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2557 ครับ เติบโตต่อเนื่อง จากนั้นมาสะดุดหน่อยปี 2562 อันนี้ เกิดโควิดนะครับ 2563 2564 2565 กลับมาเติบโตต่อเนื่อง เรามาดูเปอร์เซ็นต์ YOY net profit อย่างเช่น ถ้า 0.30 หมายความว่า ตัวกำไรสุทธิของปี 2558 เติบโต 0.30% เทียบกับ 2557 อันนี้คือหลักการดูนะครับ หลักการดูก็คือ ถ้าปีไหน เติบโตลดลงมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้ครับ ติดลบ แสดงว่ารายได้สุทธิ กำไรสุทธิของปีนั้นๆลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั่นเอง แบบนี้คือหลักการดู ส่วนต่อมา หุ้น Noble ครับ หุ้น Noble ตัว Net Profit ของเขาโอ้โห ให้เราสังเกตนะครับ แดงสลับเขียว แสดงว่า หุ้น Noble เนี่ยกำไรสุทธิเขาไม่สม่ำเสมอ เราดูได้จากปี 2557 เขามีกำไรสุทธินะครับ163 ล้าน จากนั้น 2558 เขาติดลบครับ 2559 กลับมามีกำไร 2560 กำไรเติบโต แล้ว 2561 ก็ลดลงอีกครับ ถ้าเราดูที่เปอร์เซ็นต์ YOY จะเห็นได้ว่า มีแดงสลับเขียว แบบนี้แสดงว่า กำไรเขาไม่สม่ำเสมอ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ถ้าให้ผม จัดลำดับก็คือหุ้น AP เป็นหุ้นอันดับที่ 1 หุ้น Noble เป็นอันดับที่ 2 หรือผมอาจจะเลือกไม่ลงทุนในหุ้น Noble เลยนะครับ เพราะว่ากำไรสุทธิเขาไม่สม่ำเสมอ แต่ว่าจริงๆการดู Net Profit จะดูได้อีกหน้าหนึ่ง มาดูที่หน้านี้ อันนี้คือหน้า Net Profit Analysis หรือการวิเคราะห์กำไรสุทธินะครับ เราสามารถเปิดได้โดยการคลิกซ้ายที่ Fundamental ตรงนี้ จากนั้น เลือกที่หัวข้อ Analysis แล้วเลือกที่ Net Profit Analysis แบบนี้ ด้านซ้ายมือเป็นหุ้น AP เหมือนเดิม ด้านขวามือเป็นหุ้น Noble ข้อดีของ Net Profit Analysis ก็คือ เราสามารถเห็นได้ว่ากำไรสุทธิแต่ละ quarter เนี่ย แต่ละ quarter ของเขาเป็นเท่าไหร่นะครับ เขาจะกระจายให้ตรงนี้ แล้วจากนั้นเขาก็จะ sum ให้ว่าแต่ละปีสุทธิแล้วเนี่ยกำไรสุทธิของเขาเป็นอย่างไรนะครับ อย่างเช่นตั้งแต่ปี 2562 นะครับ 2562 ลดลงเมื่อเทียบกับ 2561 จากนั้น 2563 2564 2565 ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น แบบนี้ หุ้น Noble กำไรของเขาไม่สม่ำเสมอ จะสังเกตได้ว่า อย่างเช่นปี 2565 เขาขาดทุนใช่ไหมครับ quarter ที่ 1 ขาดทุน quarter ที่ 2 ก็ยังขาดทุนอีก กำไรของเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่ไม่ได้หมายความว่าหุ้น Noble เป็นหุ้นที่ลงทุนไม่ได้นะครับ ถ้าเราดูในส่วนของกำไรของ quarter ที่ 1 ของปี 2565 เขาติดลบใช่ไหมครับ แต่ปี 2566 ของเขากลับมามีกำไร แบบนี้เขาเรียกว่า QOQY เติบโต อย่างเช่น quarter ที่ 1 ของปี 2566 เติบโตเมื่อเทียบกับ quarter ที่ 1 2565 ปี 2565 แบบนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มว่าหุ้น Noble อาจจะเป็นหุ้น Turn Around หรือกลับมามีกำไรได้ แต่เราจะต้องดูในส่วนของ quarter ที่ 2 quarter ที่ 3 และ quarter ที่ 4 บางคนก็จะเก็งกำไรในหุ้นที่กลับตัวนะครับ หรือว่า turn around ซึ่งเราจะต้องคอยดูนะครับว่างบการเงินด้านอื่นๆ ใน quarter ที่ 2 quarter ที่ 3 quarter ที่ 4 ของ Noble เป็นยังไงนะครับ ถ้าเขากลับมามีกำไร ราคาหุ้นอาจจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้นะครับ แบบนี้นั่นเอง จากที่ผมอธิบายทั้งหมดก็จะเป็นสรุปได้ที่หน้านี้ครับ หลักการดูก็คือถ้า net profit มากกว่า 0 หมายความว่าผลการดำเนินงานของบริษัทเป็นกำไร ถ้า net profit น้อยกว่า 0 หมายความว่าผลการดำเนินงานของบริษัทเป็นขาดทุน การเทียบ net profit มี 2 แบบนะครับ แบบแรกคือตัวเองในอดีตเพื่อดูว่าดีขึ้นหรือแย่ลง ข้อที่2นะครับ ความสม่ำเสมอของกำไรสุทธิในหมวดธุรกิจเดียวกัน อย่างเช่น AP ก็เติบโตกำไรสุทธิเติบโตต่อเนื่อง แต่ Noble กำไรไม่เติบโตต่อเนื่อง ไม่สม่ำเสมอเป็นต้นนะครับ Net Profit ที่เหมาะสมก็คือยิ่งสูงยิ่งดี หมายความว่ากำไรสุทธิที่สูงนั่นเอง แต่เราจะต้องดูในข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตเนี่ย การนำกำไรสุทธิมาเปรียบเทียบเนี่ย ควรเข้าใจธรรมชาติของกิจการซะก่อน ธรรมชาติของกิจการหมายความว่ากิจการบางกิจการมีกำไรสม่ำเสมอ สินค้าเป็นที่ต้องการของตลาด มีคนซื้ออยู่สม่ำเสมอ เขาก็ได้กำไรตลอด แต่ถ้าเขาเป็นหุ้นอย่างหุ้นรับเหมาก่อสร้าง กว่าเขาจะได้ประมูลงาน กว่าเขาจะส่งมอบงาน บางปีกำไรหายไปเลยครับ เรียกว่าหุ้นวัฏจักร แบบนี้ก็คือ เราไม่สามารถบอกได้นะครับว่า ธุรกิจที่ต่างกันจะไม่ดีเป็นต้นนะครับ ก็คือเราควรจะเข้าใจว่าธรรมชาติของธุรกิจแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน เราควรจะเทียบกับหมวดเดียวกัน แต่อะไรครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยจะมีกำไรสุทธิขออภัยครับ มีกำไรพิเศษ หรือค่าใช้จ่ายพิเศษที่เกิดขึ้นทำให้อะไรครับ ทำให้กำไรสุทธิที่ปรากฏสูงหรือต่ำกว่าปกติ อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งของการใช้ net profit นะครับสำหรับการใช้ net profit เป็นด้านหนึ่งของงบการเงินนะครับ การซื้อขายหุ้นที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องดูในส่วนของกราฟเทคนิคด้วย เพื่อนๆสามารถกลับไปศึกษากราฟเทคนิคเพิ่มเติมได้จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการลงทุนครับ